สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็โอ้โหนะคะสาวสวยของแอดวานนะคะคุณชิงเฟยค่ะก็น่าจะมีแฟนแล้วนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือคุณฉีฟางโจซึ่งก็เป็นนักแสดงเช่นเดียวกันค่ะเป็นศิลปินหนุ่มนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวลือกันว่ารักกำลังหวานเชียวละค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะก็สื่อบันเทิงชื่อดังนะคะคุณฉีเสี่ยวอู่ค่ะเป็นผู้ที่รายงานเองเลยนะคะเธอคุณฉีเฉียวอู่นี่เธอเคยเป็นปาปารัสซี่มาก่อนจากนั้นก็เปลี่ยนละมาเป็นอยู่ที่ประจำที่สื่อบันเทิงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่คว่ำวอดนะคะอยู่ในวงการบันเทิงจีนมานานค่ะก็รายงานนะคะว่าชิงเฟยนั้นถูกถ่ายภาพขณะขับรถไปที่บ้านของฉีฟางโจตอนดึกค่ะเพื่อไปพักค้างคืนที่บ้านแฟนหนุ่มนะคะในวันรุ่งขึ้นเนี่ยค่ะก็เมื่อทั้งสองกลับมาคือทั้งคู่มาด้วยกันกลับไปที่บ้านของคุณชิงเฟยนะคะคุณแม่ของชิงเฟยนั้นก็มาต้อนรับนะคะพวกเขาด้วยที่ลานจอดรถค่ะมีปฏิสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติคุ้นเคยกันนะคะสนิทสนมมากเลยก็ทำให้เกิดการคาดเดาว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นยังคงมั่นคงอยู่แล้วก็ได้รับการยอมรับจากครอบครัวทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ชิงเฟยขึ้นไปที่ชั้นบนค่ะคุณฉีฟางโจวก็ลงไปเดินเล่นกับนะคะสุนัขของเขาคนเดียวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะหลบเลี่ยงใครเลยนะคะก็คือเขาก็รู้ว่ามี คนเดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่คิดจะหลบเลี่ยงแต่อย่างใดค่ะซึ่งปฏิสัมพันธ์นะคะที่เปิดเผยแล้วก็เป็นธรรมชาติแบบนี้ก็ถูกตีความว่าเป็นนะคะปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันตามปกติของเขาค่ะทั้งคู่นั้นนะคะเคยร่วมงานกันในละครย้อนยุคเรื่องหนึ่งค่ะฮั่วซีจี้นะคะเมื่อปี 2023 ซึ่งในตอนนั้นคุณชิงเฟยรับบทเป็นนางเอกของเรื่องนะคะก็คือหลี่ชูเย่นั่นเองแต่ว่าคุณฉีฟางโจวรับบทเป็นนักแสดงสนับสนุนนะคะในบทของอันจิงหลิงค่ะเป็นเหมือนกับผู้ที่คอยติดตามนางเอกนะคะมีความจงรักภักดีให้นางเอกในตอนนั้นค่ะเคมีก็ดีมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พระเอกนะคะ <laughs> บางคนนะคะก็เลยคาดเดากันว่าทั้งคู่นี้น่าจะเริ่มนะคะพูดคุยแล้วก็ปลูกต้นรักกันมาตั้งแต่เมื่อปี 2023 ก็น่าจะเริ่มมีความรู้สึกต่อกันนะคะซึ่งในขณะนี้นะคะชิงเฟยก็กำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองในอาชีพการงานค่ะแล้วเธอก็เพิ่งได้รับความสนใจนะคะจากบทหนิงซูซูในละครย้อนยุคเรื่อง All Things Grow ด้วยนะคะซึ่งก็ได้เธอนั้นได้รับรางวัลนะคะแล้วก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง 870,000 คนกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งคุณชิงเฟยนะคะก็เป็นสาวที่มีความหวานมากๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้เธอก็เปลี่ยนมาใส่เสื้อผ้าที่เป็นแนวแบบเซ็กซี่บ้างแล้วนะคะแต่จริงเอาจริงนะแต่งตัวเซ็กซี่ไม่ค่อยเหมาะกับคุณชิงเฟยเท่าไหร่เพราะว่าหน้าตาเธอหวานมากดวงตากลมโตหวานซึ้งเลยนะคะแล้วก็ชิงเฟยก็เป็นดาราหญิงอีกคนหนึ่งที่แทบจะไม่มีข่าวเรื่องอื้อฉาวใดๆเลยค่ะแล้วก็เธอเองนะคะก็มี เรื่องราวที่เหมือนกับแบบพูดติดตลกต่อหน้าสาธารณชนเมื่ออดีตนะที่ผ่านมาบอกว่าข่าวลือเรื่องเดทนะคะที่ผ่านๆมาปลอมๆหมดเลย <laughs> ไม่มีเรื่องไหนจริงเลยนะคะแต่ว่าในข่าวนี้ก็น่าจะเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือมากที่สุดแล้วนะคะสำหรับข่าวลือกับคุณฉีฟางโจวค่ะมารู้จักฝ่ายชายกันหน่อยนะคะคุณฉีฟางโจวนั้นเดบิวต์ผ่านรายการการประกวดความสามารถนะคะในปี 2019 ค่ะนั่นก็คือ Youth with You นะคะซีซั่นที่ 1 เลยแล้วก็ติด Top 20 ของประเทศในฐานะสมาชิกวงบอยแบนด์นะคะ Crawl One ค่ะซึ่งการแสดงเต้นแล้วก็แรปของเขาได้รับการยอมรับจากเหล่า mentor เป็นอย่างมากเลยนะคะจากนั้นเขาก็มาได้รับความนิยมนะคะจากบทบาทเจียงจือหนานนะคะแล้วก็ชื่อเสียงของเขานั้นถือได้ว่าคือเขามาช้ากว่าชิงเฟยไงเขาก็เลยชื่อเสียงของเขาอยู่ในระดับที่ไม่ได้ดังนะคะเท่ากับชิงเฟยทำให้ชาวเน็ตบางคนก็พูดติดตลกว่าไม่ต้องรีบนะเรื่องของความรักเนี่ยไปค้นหาตัวตนของตัวเองให้เจอก่อนอะไรประมาณนี้นะคะก็เข้าใจเหล่าบรรดาแฟนๆของคุณชิงเฟยก็เป็นห่วงคุณชิงเฟยนั่นแหละเอาง่ายๆนะคะความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็ชี้ว่าชิงเฟยเองก็ไม่ได้เดินตามรอยไอดอลทั่วๆไปนะคะเธอเองได้เปลี่ยนมารับบทที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีความซับซ้อนทางอารมณ์มากขึ้นค่ะทักษะการแสดงของเธอเองก็พัฒนามาอย่างนะคะต่อเนื่องเลยทีเดียวความสัมพันธ์ของเธอนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเธอค่ะแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับนะคะการที่ได้พบคุณพ่อคุณแม่ของทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะแสนหวานของชีวิตคนสองคนที่คบกันนะคะก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะในประเทศจีนของคุณชิงเฟยบางส่วนต่างก็อุทานว่าแหมความรักในจอนั้นส่วนใหญ่เธอจะเล่นแบบเจ็บปวดนะแต่ว่าความรักแบบนอกจอความรักเรียลลิตี้ที่เป็นความจริงนั้นดูมีความสุขหวานๆจังเลยค่ะดูมีความสมบูรณ์แบบนะคะพร้อมกับยกย่องความสัมพันธ์ที่ดูเรียบง่ายนะคะ simple simple ของคุณชิงเฟยแล้วก็คุณฉีฟางโจวว่าช่างเป็นแบบเหมือนคนหนุ่มสาวคบกันนะเป็นลมหายใจแห่งความสดชื่นนะคะในวงการบันเทิงเนี่ยแฟนๆบางคนก็จะรู้สึกแบบว่านางเอกก็ต้องคบกับพระเอกโน่นนี่นะคะแล้วก็การที่คุณชิงเฟยมาคบกับ ถ้าพูดถึงเนาะในปัจจุบันสถานะของคุณฉีฟางโจก็เป็นเพียงดาราสมทบชายอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับสถานะของเธอนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามผู้คนกลุ่มใหญ่ๆบอกว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ดังวันนี้นะคะไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดังในวันหน้า <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วฉีฟางโจวเองก็ยังคงมีโอกาสนะคะอย่างมากมายอยู่ในวงการบันเทิงนะคะแต่ว่าเขาเข้ามาดังเข้ามาช้าไงเอาง่ายๆเขาเข้ามาช้ากว่าชิงเฟยนั่นเองแล้วชิงเฟยเข้ามาก็คือเป็น เล่นเป็นนางเอกเลยนะคะแล้วก็นางเอกแล้วก็นางเอกคนที่2ก็คือสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ซึ่งโอกาสของแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะแล้วก็ทำให้เรือนะคะของคุณชิงเฟยกับคุณหลินอี้ก็ต้องแตกไปเนาะแต่ก่อนมีเรือเพราะว่าคู่นี้เขาเคยแสดงซีรีส์ร่วมกันขึ้นมาก็มีเรือชิงเฟยกับหลินอี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่านะคะข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชิงเฟยแล้วก็ฉีฟางโจก็จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอีกแล้วจากกลุ่มบรรดาชาวเน็ตซึ่งก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขาเลยเนาะไม่ได้คนในครอบครัวด้วยนะคะแต่ก็ชอบเอามาพูดคุยกันนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความยินดีด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็คนไปจับประเด็นกันที่ว่าชิงเฟยนั้นขับรถเนาะไปกลางดึกกลางดื่นไปที่บ้านของฝ่ายชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันข่าวมันก็ชอบลงกันแบบนี้แหละเพื่อนๆแทนที่จะมาเน้นไปว่าพวกเขาก็ได้พบคุณพ่อคุณแม่โน่นนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีคนนักข่าวเองก็ไปสืบหาต้นตอของความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้วก็ความคิดเห็นทางสาธารณชนบนโลกออนไลน์ก็มีความเห็นที่แตกต่างกันนะคะกลุ่มใหญ่ๆให้กำลังใจค่ะแต่ว่ากลุ่มเล็กๆก็มีความกังวลเกี่ยวกับอาชีพการงานด้วยนะคะแต่ว่าประเด็นหลักยังอยู่ที่การที่ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังไม่ได้ประกาศนะคะอย่างเป็นทางการไม่ได้ยืนยันความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวของพวกเขาเองนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ใช้คำว่าอะไรดีข่าวลือไปก่อนละกันแต่เป็นข่าวลือที่น่าจะเป็นความจริงนะเพราะว่าก็ดูว่าสนิทสนมมากเลยนะคะแล้วก็นักข่าวสายบันเทิงที่มีความน่าเชื่อถือได้เขาเป็นผู้ที่รายงานข่าวนี้นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะก็ยินดีกับทั้งอาชีฟางโจแล้วก็ทางด้านชิงเฟยด้วยละกันนะคะความรักมันเป็นเรื่องสวยงามนะคะแล้วก็จริงๆแล้ว ความรักที่เป็นแบบธรรมดาที่เป็นแบบคนปกติทั่วไปเขาเป็นกันเป็นเหมือนแฟนกันเนี่ยมันดีกว่าที่แบบต้องเป็นพระเอกนางเอกแล้วจะต้องแบบหลบๆซ่อนๆมีสัญลักษณ์โน่นนี่อะไรเงี้ยให้คนแบบเป็นกระแสอะไรเงี้ยคิดว่ามันไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะคะ <laughs> ความเป็นธรรมชาติเนาะความเรียบง่ายส่วนใหญ่แล้วจะพาไปถึงเรื่องราวของการแต่งงานนะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นอะไรแอบๆซ่อนๆกระแสโน่นนี่นะคะส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่ในท้ายที่สุดเป็นเรื่องปกติของโลกมนุษย์แห่งนี้ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะเพื่อนๆที่เมืองไทยล่ะคะคิดอย่างไรบ้างกับการที่ชิงเฟยของพวกเราจะมีแฟนแล้วนะคะ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ